ประเทศไทยของเรามีพรมแดนร่วมกับประเทศพม่าทั้งสิ้น 2,401 กิโลเมตรนะคะ ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นเส้นทางทางบกถึง 1,687 กิโลเมตร แต่ว่าความซับซ้อนของพื้นที่และปัญหาตามแนวพรมแดน เช่นความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ได้ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวชายแดนไทยพม่า ทางออกคืออะไร ติดตามได้จากรายงานของคุณ Patthiya Tongfueng ในเปิดประตูสู่อาเซียน
รถขนสินค้าขนถ่ายสินค้าอุปโภคบริโภค จากจุดผ่อนปรนบ้านห้วยผึ้งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่งต่อเข้าสู่รัฐฉานของพม่า แม้การค้าจะค่อนข้างคึกคัก แต่ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลพม่ากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ทำให้ที่นี่ยังต้องรอการพัฒนาเป็นจุดผ่านแดนถาวร อีกแห่งในจังหวัดเดียวกัน เส้นทางดินแดงเลาะไหล่เขาคือทางเข้าจุดผ่อนปรนห้วยต้นนุ่น แม้ยังไม่สะดวกแต่การพัฒนาเป็นจุดผ่านแดนถาวรกำลังอยู่ในขั้นตอนการวางแผน
ในการปกครองของประเทศพม่านั้นเขาก็ต้อง ดูในแนวทางที่เขาจะทำได้สะดวกมากกว่า เพราะว่าเขายังมีชนกลุ่มน้อยต่างๆอยู่ ที่ยังไม่เรียบร้อยในประเทศ ตรงต้นรุ่นเนี่ยทหารของพม่าเนี่ยสามารถที่มาควบคุมถึงชายแดนได้ แต่ถ้าเป็นจุดอื่นเนี่ยมันยังมีรัฐอื่นอยู่เนี่ยก็ยังมีปัญหาในการที่เข้าออกกันอยู่
ไทยมีพรมแดนทางบกติดต่อกับพม่าทั้งสิ้น 1,687 กิโลเมตร ทอดยาวจากจังหวัดเชียงรายถึงจังหวัดระนองในฝั่งไทย ส่วนฝั่งพม่าทอดยาวตั้งแต่รัฐฉาน รัฐคยา รัฐกะเหรี่ยง รัฐมอญ และภาคตะนาวศรี ซึ่งหลายรัฐยังคงมีปัญหาภายในกับพม่า นอกจากพื้นที่ทับซ้อนและการอ้างแผนที่คนละฉบับ ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ คือหนึ่งในหลายปัจจัยที่ทำให้ไทยและพม่าสามารถใช้ประโยชน์จากการมีแนวพรมแดนร่วมกันได้เพียงบางส่วนเท่านั้น
ภูมิทัศน์ตามแนวชายแดนไทยพม่าเนี่ยสิ่งที่ซ้อนทับกันอยู่เนี่ยก็คือ พรมแดนหรือเขตแดนของกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่ม ซึ่งผู้คนบางคนเนี่ยก็ cross border ข้ามแดนกันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างเช่นในกลุ่มของนักปฏิวัติชนชาติพันธุ์เนี่ยเขาก็จะตั้ง เขตหรือฐานยุทธศาสตร์เนี่ยคล่อมตามแนวพรมแดน บางทีก็อาจจะยื่นเข้ามาทางฝั่งไทยด้วยซ้ำไป
กระบวนการสันติภาพในพม่ากำลังดำเนินไปหลังประธานาธิบดีเต็งเส่งชูประเด็นการสร้างความปรองดองให้เป็นวาระแห่งชาติ แม้ความขัดแย้งในพม่าจะเกี่ยวข้องกับอาเซียน แต่ด้วยเป็นกิจการภายใน อาเซียนจึงทำได้เพียงช่วยปรับบรรยากาศ
เนื่องจากว่าเราถือว่ามันเป็น ทั้งโลกทัศน์ของชนชั้นปกครองไทยนะครับหรือว่าประเพณีการทูตของอาเซียนก็ดีเราถือว่ามันเป็นกิจการภายในนะครับแม้ว่ามันจะค่อมตามตะเข็บชายแดนก็ตามแต่ว่ามันอยู่ในส่วนใหญ่ก็อยู่ในอธิปไตยหรือเป็นปัญหาภายในของรัฐพม่าเองเราก็ต้องมาวัดกันอีกทีนึงว่า peace process หรือการเจรจาสันติภาพในพม่าเองเนี่ยมันคืบหน้าไปได้แค่ไหนถ้าถามว่าจะอาเซียนจะช่วยอะไรได้มากแค่ไหนนะครับก็คือช่วยปรับบรรยากาศให้มันดูลงตัวหรือลอมชอมมากขึ้น
การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในพม่าเป็นสิ่งที่อาเซียนต้องจับตามอง โดยเฉพาะไทย เพราะสันติภาพในพม่าส่งผลอย่างยิ่งต่อความสัมพันธ์ทางสังคมและเศรษฐกิจบนแนวชายแดนของทั้งสองประเทศ Patthiya Tongfueng สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
นับถอยหลังอาเซียนหลอมรวมสู่ความมั่นคง ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ เชื่อมโยงมิติทางสังคมและวัฒนธรรม เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในเวทีโลก เพื่อประโยชน์ร่วมกันทั้ง 10 ประเทศ มุ่งสู่ความเป็นหนึ่งในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 กระทรวงการต่างประเทศเพื่อคนไทยก้าวไกลทันโลก
การปักปันเขตแดนระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยอืดอาดล่าช้ามานานหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าพม่าในยุคปฏิรูปภายใต้การนำของประธานาธิบดีเต็งเส่งเนี่ยน่าจะได้มีการเร่งรัดเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จในเร็ววัน ซึ่งถ้าหากว่าสำเร็จเป็นจริงขึ้นมาได้เนี่ยการพัฒนาพื้นที่บริเวณพรมแดนระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยมันจะก่อให้เกิดประโยชน์มูลค่ามหาศาลเรียกได้ว่าจะวินวินกันทั้งฝั่งไทยฝั่งพม่าทีเดียวค่ะ